สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำผักใบเขียว 5 ชนิดนะคะ อันดับแรกเลยเราใช้ผักหวานนะคะ อันนี้เก็บเอาข้างรั้วบ้านนะคะ รูดเอาเฉพาะใบนะคะ ก้านไม่ต้องใส่ไปนะคะ แล้วก็ใบย่านางนะคะ ใบย่านางก็ฉีกออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่ละอย่างนี่เราใช้ประมาณ 1 กำมือนะคะ ผักน้ำนะคะ เอาเฉพาะใบเท่านั้นนะคะ ก้านไม่ต้องใส่ไปนะคะ วันนี้เราขาดอย่างหนึ่งไปนะคะ คือใบบัวบก แต่วันนี้เราทำแค่ 4 ชนิดนะคะ ตำลึงก็เลือกเฉพาะใบที่อ่อนๆก็ได้นะคะ ประมาณ 1 กำมือนะคะ หลังจากนั้นนำไปล้างน้ำนะคะ นำไปปั่นนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องแยกกากก็ใช้ปั่นแบบวิธีนี้ได้เลยนะคะ สะดวกและก็ง่ายด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ไปกรองนะคะ กรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ กากที่เหลือเนี่ยจริงๆใช้ประโยชน์ได้นะ เอาไปพอกหน้าก็ได้ค่ะ ใครจะทานสดๆก็ได้นะคะ นี่เสร็จแล้ว หรือจะเอาไปตั้งไฟอุ่นๆนะคะ ทานเป็นลักษณะของแบบอุ่นๆก็ได้นะคะ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยทานนะคะ ก็ใช้หัวเชื้อ อันนี้เรียกหัวเชื้อก็ได้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ แล้วก็หยดน้ำผึ้งไปนิดหน่อยนะคะ บีบมะนาวสำหรับมือใหม่ แต่สำหรับคนที่ทานบ่อยๆแล้วก็สบายเลยค่ะ ลองนำไปทำดูกันนะคะ